ทานข้าวเช้ากันจ้าเพื่อนๆ ก็หนาวนั่นแหละ แต่ถอดเสื้อออกแล้วพี่น้อง <laughs> ก็หนาวนะ แต่ก็ถอดเสื้อออกเพราะว่ามันเกะกะมันหลายตัวใช่ไหม ตรงนี้ก็สามตัวแล้วอะ ถอดไปสองตัว <laughs> เหลือสามตัวมันห้าตัวพี่น้อง ก็ก็ก็รอรอก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทานข้าวเสร็จก่อนนะคะพี่น้อง ทานข้าวเสร็จก่อนแล้วค่อยใส่ใหม่ถ้าหนาว ทานข้าวเช้ากันนะจ้าวันนี้อาหารอร่อยอร่อย เพิ่งตักมานะเห็นไหมอุ่นๆร้อนๆนะพี่น้อง อันนี้คือลาบปลานะจ๊ะ ลาบปลานี่หมายถึงเอาเป็นลาบข้าวคั่วนะใส่ข้าวคั่วเนี่ยพี่น้อง เอาปลาไปต้มก่อนเป็นปลานิลนะคะใครชอบทานปลาอะไรก็ต้มเลย เอาปลานิลไปต้มกับตะไคร้ นะจ๊ะเอาไปต้มให้ตะไคร้ให้สุกแต่ถ้าเกิดบางท่านบางคนก็ชอบเอามะเขือไปต้มด้วย เอาเอาเอาเขาเรียกว่าหอมแดงหอมแดงหอมขาวไปต้มด้วย อันนี้ก็เอาไปต้มด้วยเหมือนกันนะต้นโมกก็ไปต้มด้วยเหมือนกัน ต้มเสร็จแล้วก็มาโขลกพร้อมปลานะพี่น้อง เอาพริกแห้งไปพิง นะพริกแห้งไปพิงแล้วมาตำหัวหอมขาวหอมหอมหอมขาวหอมแดงกะปิปลาร้าใส่ด้วยกันเนี่ย ตักปลามาโขลกโขลกเหมือนกับเราทำขนมจีนน้ำยางั้นนะโขลกปลาแบบนั้นน่ะ แล้วก็เอาน้ำของเขานั่นแหละมาต้มอีกทีนึง ต้มอีกทีหนึ่งแล้วก็ ให้เดือดเสร็จแบบ ให้เดือดเสร็จแล้วแล้วก็มาปรุงรสพี่น้อง ปรุงรสแล้วก็ชอบแบบไหนแล้วก็ถึงจะเอาข้าวคั่วเขาใส่ ถึงจะเรียกว่าแกง นะ ถ้าไม่ใช่แกงเขาเรียกว่าลาบปลาลาบปลาข้าวคั่วพี่น้องเนี่ยอันนี้คือลาบปลาข้าวคั่ว อร่อยนะเนี่ยอร่อยมากอ่ะเนี่ยพี่น้องอร่อยเดี๋ยวให้ดู อืม มันหอมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันหอมเขาเรียกว่าอะไรหอมหอมเครื่องเทศนี่ใส่เครื่องเทศไปด้วย ใส่มะแขวนใส่อะไรจุกๆกิกๆไปด้วยนะพี่น้องแล้วแต่เราจะชอบชอบใส่อะไรแบบไหนนะ อันนี้ก็มีไข่เค็ม ไข่เค็มแอม นะไข่เค็มแอม อันนี้รู้กันแล้วนะว่าใส่อะไรบ้างนะลาบนี่นะรู้เลยนะ นี่ก็มีผักอย่างเงี้ยพี่น้องถ้าถ้าแอมถ้ากินอย่างงี้ต้องมีผักอย่างงี้แอม นะ ต้นผักชีมีแตงกวามีถั่วมีผักกาดขาวแค่เนี้ยเท่านี้ก็สุดยอดแล้วนะของแอมเนี่ย นี่ถ้วยเดียวอันนี้ผักเยอะแยะเลย <laughs> ชอบนะฮะชอบชอบรับทาน ชอบรับทานผักสด ข้าวเท่านี้ก็โอเคแล้วพี่น้องนะเนี่ย ข้าว ไม่ไม่ไม่ทราบว่าจะหมดหรือเปล่า นะข้าว โอเคเดี๋ยว ก็เดี๋ยวมาทานด้วยกันเลยนะคะเดี๋ยวทานด้วยกันเลย เดี๋ยวให้พี่น้องดูก่อนนะ <laughs> พี่น้องที่เป็นแบบนี้ หอมมากเขาหอมมากเลย อืม อืมไอ้มันเนี้ยมันสุดยอดมันเข้ากันดี ตรงนี้ก็เหมือนกันถั่วฝักยาว อืม อร่อยอร่อยหนาวด้วย ไข่เค็มไข่เค็ม เขาบอกเนื้อจะฉ่ำเนื้อแบบเขาเรียกอะไรอ่ะไข่แดงจะฉ่ำอ่ะมันไม่ฉ่ำอ่ะพี่น้อง มันไม่ฉ่ำมันเป็นแบบเนี้ย คนขายเขาก็บอกว่ามันฉ่ำนะ แต่มันไม่ฉ่ำนะยังไงฉ่ำไหมเพื่อนๆว่าฉ่ำไหมไม่ฉ่ำนะ ก็ ปกติธรรมดาเนาะมันไม่ฉ่ำ เขาบอกว่าข้างในจะฉ่ำนะไปซื้อเข้ามา บอกไม่ฉ่ำนะดูว่าเค็มหรือเปล่าก็ไม่ไม่ทราบนะดูว่าเค็มไหม ไม่เค็มไม่เค็ม นิดหน่อย โอเคอยู่ ตอนแรกว่าจะเอายำ ตอนแรกว่าจะเอายำ ก็เลยไม่ยำก็เลยเอามาแอมแบบนี้ดีกว่า เขาบอกไม่ค่อยเค็มด้วยแต่เมื่อกี้ไม่ได้ชิมไง เพิ่งมาชิมให้เพื่อนๆเห็นนี่แหละ อืม อร่อยอยู่ ไปซื้อเข้ามาเขาบอกว่าข้างในฉ่ำ อย่างงู้นอย่างนี้อ่าเขาบรรยายมาแล้วก็โอเคซื้อมา เมื่อกี้มาผ่าเสร็จอ้าวมันไม่ฉ่ำอ่ะ โอเค ไม่ได้บ่นอะไรให้ฟังนะแต่ว่า <laughs> มาพูดให้ฟังว่าเขาบรรยายมาแบบนั้นเนาะเขาบรรยายมาแบบนั้นว่า เขาบรรยายว่ามันมันมันฉ่ำ ไข่แดงฉ่ำนะเออไอ้นู่นไอ้นี่อร่อยก็โอเคก็อร่อยอยู่นะคะพี่น้อง โอเคค่ะชวนรับทานข้าวเท่านี้นะจ๊ะ รับทานข้าวเช้าจ้า